หาเดินเล่น ไม่ได้เดินเล่นอยู่ตรงไหน
ไม่ควร
ไปไกลไม่ได้
ไม่ควรเดินเล่น
สามล้อ ไปไหนจ๊ะ <laughs> กินข้าวแล้ว รถมา
เดี๋ยวถ่ายรูปหน้าร้านทองก่อน
เห็นของสวยๆงามๆไม่ได้อีกแล้ว
โอ้
ดูอะไรดีคะพี่
ดูสร้อยข้อมือเส้นนั้นแหละใครเป็นแอดมินเพจ ใครเป็นแอดมินเพจ
หนูเอง
หนูเองใช่ไหม ที่พี่ส่งมาถามวันนั้น ใช่ไหม
มีแววว่าจะจะเสียตังค์อีกแล้ววันนี้
ขอดู
นี่ค่ะ
เสียแน่นอนค่ะ
อ๋อที่พี่ถามมา
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่
สวยสวย
แล้วแล้วน้องคนนี้แล้วน้องคนนี้เป็นใครอะคะ
ถ่ายได้ไหมครับ
อ๋อ
มันจะมีรูปมีผัวมาใช่ไหม
เนี่ย
คนคนไอ้ตุ๊กตาตุ๊กตา
รูปนะ มีคนนี้ ไม่รู้จัก
ตาอันนี้ เขาเคยเขาเคยทำงาน
ลาออกเลย
เสียตังค์
เจอเลยเจอเนื้อคู่แล้ว
ไหนดูที่สวยป่ะ
เออทำไมอะ
สวยมากสวยมาก
สวยป่ะ
เออเรียบพอดีเลยอะ
อืม เท่าไหร่กี่บาท
สามบาทค่ะ
สามบาท
สวยมาก
ร้านทองที่ไหนครับ
รุ่งทรัพย์ค่ะพี่
ค่ะหัวรอค่ะ
นี่มาตาม
ตลาดหัวรอ
อยุธยา
มาตามเพจเลยเนี่ย
จ้ะ ค่ะ
อยุธยาค่ะ
โอ้ตลาดหัวล่อ
ขอบคุณค่ะ
ใช่มาตามเพจไงมันก็กดดูมานานแล้วมันบางทีก็เรามาวันนั้นก็ทักมาแล้วน้องเขาก็เลยมาตอบให้แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
อืม
แล้วก็เลยทักมาในเพจ
อืม
ได้ได้
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอเรื่องพระก่อน
ได้จ้ะได้ ลองมันถ่าย
อันนี้เรื่องพระ แล้วก็ แกะเส้นนี้เนี่ย
ขายทองมานานยัง
หนูหนูเหรอคะ
อืม
วันนี้วันที่สอง
ตอนนี้ยังมีลดค่ากำเนิดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
วันนี้วันที่สอง
วันนี้เดือนที่สอง
วันที่สอง
วันที่สอง
วันที่สองถ้ามาซื้อพรุ่ง
น้องน้องเพิ่งเข้า
หนูเพิ่งตกงาน
นี้ก็ออกไม่เห็นแล้ว
ตกงานจากสถานการณ์โควิด
อันอันนี้อันนี้มันก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรถ้าถ้าเกิดจะจะนั่นก็รวมไปเลย
ขายรวมไปด้วยก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่ามันมันก็ไอ้นี่แหละเฉพาะคนนั้นอันนี้เส้นเดียวอย่างเดียวก็แหละพันห้ามั้งเนี่ย
อืม อืม
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเอางี้
เอาเลย
อัน
เอายังไงก็
อันไหนเลี่ยมพระใช่ป่ะ
ค่ะ
มีแต่สวยๆนะ
ค่ะพี่
อืมหืม มีหน้าพวกโจรชอบวิ่ง
โหเส้นนี้สวยอะ
อือหือเส้นนี้สวยจังเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
สวยอะ
เอาเอาสิบบาทมาเปลี่ยนปะ
ค่ะ
ไม่ต้อง
<laughs> เยอะ
ถ้าถ้าเอาเดี๋ยวเอาสองอันนี้เอาสองอันนี้รวมกันแล้วเปลี่ยนเป็นเส้นนี้เพิ่มเงินเท่าไหร่
รวมได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะ
เอาทีละอย่างนะทีละอย่างก่อน
ค่ะได้โอเคค่ะเดี๋ยวหนูดูให้
ไหนไหนดูสิ
อันนี้ก็ได้ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่
ใส่กรอบแล้ว อ๋อ
พี่แอน
เอาหลวง
อ่า
สิบกรัม
ปู่ทวดมาใส่กรอบ
อันนี้กรอบราคาเท่าไหร่
สิบกรัมเป็นราคาเท่านี้พี่เขาถามยี่สิบเจ็ดบาท
โอเค
กรอบราคาเท่าไหร่คนสวย
ได้จ้ะได้ จ้าอันนี้อันนี้อยู่ที่อ่า
กรอบราคาเท่าไหร่
เป็นหมื่นเจ็ดเก้าร้อยจ้ะ หกพันหกค่ะพี่
อ๋อ
ลดยัง
หกพันหกก็
ลดเถอะ
<laughs> เอาหกพันห้าก็ได้ค่ะพี่ พิเศษให้เลยจ้าสวยเลยค่ะไม่แพงโอเค ได้นะคะ
อือหือชอบว่ะ
เอาเดี๋ยวจับสิ
อืม ค่ะสวยมากค่ะ
โอ้สวยแล้วเอาเอาสร้อยคอมาเอาคอห้าบาทเป็นเส้น
ได้ค่ะเดี๋ยวขอห้าบาท
ห้างทอง รุ่งทรัพย์ สนใจก็ ทัก มาได้นะครับ
โปรโมทร้านอีกแล้ว แล้วข้อมือข้อมือพอดีเป๊ะเลย
สรุปแล้วได้
ได้ไซส์พี่เลย
นี่
สวยไหม
มีห้าบาทกับสามบาทซื้อให้แม่ยอดยาหยี นี่
ไม่ยอดยาหยีก็มา
น่ารัก
นี่
เป็นเบลเลอร์
ทองเยอะด้วยดูดิ
นั่นนี่แบบไม่ต้องไม่ต้องซื้อห่วงใส่เพิ่มเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดศูนย์ค่ะ ห้าสิบสองกรัมนะจ๊ะ
อันนี้เลขไหมอะไร
ซื้อใหม่นะ
สรุปแล้วเอาเส้นนี้ใช่ไหม
มันเหมือนโซ่ไปไหมเธอ
นี่แหละสวยแล้ว
มันเท่นะ
เท่เลยเหมือนเหมือนโซ่รัดคอไอ้ไอ้นั่นน่ะอะไรนะไอ้พุดเดิ้ลหรืออะไรไอ้พวกหน้าเหี่ยว
เหรอ
นี่แหละสวยแล้ว
เหมือนหมาก็พูดมา
เออ นี่แหละ เอาเลยใช่ไหม
เดี๋ยวคิดตังค์ก่อน
เออ
จ้า มังกรก็แปดแปดร้อย ค่าแรงมังกรปกติพันกว่าบาทนะคะลดให้พี่แค่แปดร้อยพอค่ะพิเศษให้กันเนาะ
ก็
ลดค่ากำเนิดให้พี่ยังครึ่งนึงอ่ะ
อันนี้นะคะ ใช่ให้เลยค่ะจริงๆอันนี้พันกว่าบาทด้วยนี่ก็ลดให้เหลือแค่แปดร้อยนะจ๊ะก็เป็นยอดนี้จ้ะ
สุดให้เลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละเส้นอันอันนี้เอาไว้ก่อน
ได้เส้นเส้นนี้นะ
อ่ะ
ถ้าใครคิดจะ
ก็อันเนี้ย
ถ้าเส้นนี้เอานี้อันนี้เพิ่มเท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่
มาปล้นทองนะไปไม่รอดสักคนนะ
ได้ได้ก็อันเนี้ยถ้าเฉพาะค่าเปลี่ยนนะอยู่ที่เจ็ดพันเก้าแล้วก็ลบตรงที่เกินมาอยู่ที่พันสองอันนี้พี่เพิ่มอีกหกพันเจ็ดจ้ะ
อ่ะ
เพิ่มแค่หกพันเจ็ดเฉพาะเส้นนี้จ้ะ
หมดตังค์ไปเท่าไหร่แล้ว
อะ
ไปซื้อทองมาหมดตังค์เท่าไหร่
แสนหนึ่งพอดี
<laughs> หาเรื่องเก็บตัวอีกแล้ว อืม
เอาเถอะเก็บไว้
อืม
มันสวยเนาะ
สวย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 ชอบเลย
อืม ทั้งข้อมือทั้งคอเลยอ่ะ เก็บเป็นทอง
เยี่ยมเยี่ยมพระอีกเนาะ
เก็บเออใช่พระอีกองค์นึงเก็บเป็นทอง
เยี่ยมพระอีก ไปหา ขี่รถเล่น มาใช่มา <coughs> อืม ขี่รถคันเหลืองที่ได้เสียเงินแสนทุกที <laughs> รถพี่โจร ไม่รู้จะไปไหน มานั่งเล่นอยู่นี่นะจอดรถนั่งเล่น นะ
เจออ่ะริมแม่น้ำไปถ่ายริมแม่น้ำ
ริมแม่น้ำ แม่น้ำอะไรแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งโน้นก็มีพี่เขาตกเบ็ดอยู่มั้ง มีเรือด้วย